นี่นะคะก็คือจะเป็น ด่านแรกเนี่ยว่าจะเป็นห้องครัวก็คือว่าพจมานเนี่ยคือจะเดินเข้ามาแล้วก็คือจะต่อสู้กับหัวหน้าคนใช้ค่ะ ก็คือจะต่อสู้เป็นเกม fighting ต่อสู้แล้วก็ถ้าเกิดพจมานเนี่ยสามารถต่อยได้ถูกตัวคนใช้เนี่ยคือว่าจะมีเร็วมี เหมือนเป็นรางวัลให้เก็บอะค่ะ และเก็บก็คือว่าจะคะแนนเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเกิด คนรับใช้เนี่ยได้ต่อสู้ถูกร่างกายของพจมานเนี่ยคือ พลังของพจมานก็จะลดลง เมื่อผ่านด่านนี้นะคะ คือพจมานก็จะขึ้นไปบ้านชั้นที่2ซึ่งเป็นห้องของหญิงเล็ก
หญิงเล็กเนี่ยค่ะ
ห้องของหญิงเล็กนะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้เหมือนกัน แล้วก็คือจะใช้อาวุธที่มีอยู่ในร่างกายอย่างหญิงเล็กเนี่ยก็จะใช้อาวุธในบ้าน ก็อยากจะเป็นเก้าอี้เป็นแจกันก็คือเขวี้ยงเข้าไปสู่พจมาน ถ้าเกิดพจมานผ่านด่านเข้าไปได้เนี่ยก็จะคือจะขึ้นไปที่ชั้น3ซึ่งจะมีบอสอยู่ก็คือเป็นหญิงแม่ค่ะ
หญิงแม่ อันนี้เหรอ
หญิงแม่ก็จะคือ จะยากขึ้นกว่า
เป็นบอสสุดท้ายเป็นด่านสุดท้าย
เป็นบอสสุดท้ายอะค่ะ ก็คือว่าจะใช้ท่าไม้ตายในชั้นนี้ ถ้าเกิดพจมานผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็คือจะไปเจอกับชายกลางพอเจอกับชายกลางปุ๊บก็คือเหมือนว่า
เป็นจุดจบค่ะว่าได้แต่งงานกันว่า
จุดจบของเกมแล้วคือจะได้แต่งงานกัน
หม่อมแม่ยอมที่จะให้แต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะที่ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานามา ค่ะก็ได้แต่งงานกัน ค่ะ
คือจบ
จบเกม จบแล้วค่ะอาจารย์
จบแล้วนะครับ
จบค่ะ จบค่ะ